ชูบโอเคเลยเห็นไหมคะ เขียวมรกตสวยงามเลย ปิดไฟค่ะเราก็รอนะคะตักลงใส่ นี่เลยนะคะ นี่นะคะเราก็มา ใส่ อย่าลืมนะคะตรงข้างล่างเราต้องรองด้วยน้ำมันด้วยนะคะ เห็นไหมไม่ติดกันเลยเพราะเรา ใช้น้ำมันนะ นี่ค่ะเป็นก้อนไข่ก้อนมันนะ ชอบตรงไหนหรือเปล่าคะผักเขาเยอะมากเราไม่ต้องรู้ เราไม่ต้องลุ้นว่าข้างในผักจะเยอะไส้จะเยอะหรือเปล่านะ เราก็จะมองเห็น เนาะ แล้วก็มี น้ำจิ้มให้เรียบร้อยนะจ๊ะ อืม พี่ตู่ ทำแบบนี้พี่ตู่นึกว่าทำสาคูไส้หมูนะคะ ดีจังเลยเขาไม่ติดกันเลยนะคะเห็นไหมคะเพราะเราใส่น้ำมันเยอะ อย่าลืมนะคะต้องใช้น้ำมันเลี้ยงเขา เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะติดนะ นี่ ยังเหลืออีกนะคะแป้งยังเหลืออีกครึ่งนึงเดี๋ยว พี่ตู่ก็จะมานึ่งต่อนะ โอเคค่ะเห็นไหมคะ ลองไปทำดูนะคะอร่อย อย่าลืมว่ากุ้ยช่ายไม่ใช่ถูกๆนะกุ้ยช่ายแพงนะ พอเราน่าจะเกิด จากการที่ หลายขั้นตอนนะ จากนั้นพี่ตู่ก็จะใส่ กระเทียมเจียวลงไปนะคะ ใครอยู่ใกล้มารับไปได้เลยนะคะ อันนี้พี่ตู่ทำแบบไม่ปานีตนะ แบบรีบๆหนึ่ง กลัวผักเขาจะเน่านะ เพราะเราซื้อมาหลายวันแล้วเนาะ แต่แป้งอะไรนี่เรามีติดบ้านอยู่แล้วเนาะ แป้งเอ่อ แป้งมันแป้งข้าวเจ้าอย่างเงี้ย เพราะ เราทำกุ้ยช่ายบ่อย เพราะหาซื้อไม่มีเนาะ ส่วนมากเขาจะมีทอดนะคะ แถวบ้านพี่ตู่เขาจะมีทอดนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อย กุยช่ายนึ่งแป้งเปลือยนะคะ ดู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 นะคะ ดูใกล้ๆ ดูใกล้ๆนะคะเนี่ย แป้งเขาเห็นไหมคะ อึ๊บ นี่ นี่ค่ะ อ่ะ กล้องไปไหนเอ่ย นี่ค่ะ เห็นไหมคะ แป้งเขาจะใสเลยเชียว เนี่ยค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณสำหรับไม่ข้ามโฆษณานะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไป ทานด้วยกันเลยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ตอนเช้าก่อนจะไปเยี่ยมลูกหมาเนาะ พี่ตุ๊กก็ซื้อใบกุ้ยช่ายมาน่าจะสองวันแล้วเนาะ กลัวมันจะเน่าเนาะ เรามารีบทำก่อนดีกว่าเนาะ กุ้ยช่ายนึ่งนะคะ วันนี้แป้งเปลือยนะคะ ก็จะมีแป้งมัน หนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็แป้ง เท้าหนึ่งถ้วยนะคะ แล้วแป้งข้าวเจ้าหนึ่งถ้วยนะคะ พี่ตู่ใช้หกสิบกรัมนะคะ เท่าๆกันหมดเลยนะคะ ส่วน กุ้ยช่ายพี่ตู่ใช้ ครึ่งกิโลนะคะ หรือห้าสิบกรัมนะคะ เท่ากับแป้งเลย แล้วก็ เบกกิ้งโซดาหนึ่งช้อนชา พี่ตู่ใช้ซอสโชยุนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันพืชสามช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะจ๊ะ ของอร่อยอร่อยอร่อยค่ะ วันนี้กินกุ้ยช่ายนึ่งนะคะ เรามาหั่นกุ้ยช่ายนะคะ เอาเอาเฉพาะต้นแข็งๆเขาออกตรงนี้เท่านั้นเองค่ะ นิดเดียวนะคะ เอาไปกินกับอะไรนะ วันนั้น มี มีกะทิก็ได้ หรือผัดไทยก็ได้เนาะ เจียวกระเทียมค่ะ เพื่อจะ เอามา เพื่อจะเอามา ทาขนมนะคะ อร่อย ทีนี้เราก็มาผสม ผักกันนะคะ ปกติ กุ้ยช่ายนะคะ ถ้าเราทำนึ่งนะ เราก็จะ เอาเบกกิ้งโซดาใส่ลงไปก่อนนะคะ เพื่อยังไงคะ ให้แป้งเขาสลด เอ้ย ให้ผักเขาสลด แล้วก็ ไม่มีกลิ่นฉุนนะ เบกกิ้งโซดาทำให้ ผักนี้เขียวนะคะ ผักนี้เขียวแล้วก็ กลิ่นไม่ฉุนนะ ใส่แค่หนึ่งช้อนชาพอนะคะ พี่ตู่ก็มาอย่างนี้นะคะ ถ้าเราเอานึ่งนี้เราไม่ต้องรอ รอให้ รอให้ผักน้ำออกนะคะ เราก็ นึ่งได้เลยค่ะ จากนั้นพี่ตุ๊กก็ใส่แป้งข้าวเจ้านะคะ หกสิบกรัมนะคะ แป้งข้าวเจ้าหกสิบกรัม แป้งเท้ายายม่อม ก็หกสิบกรัมนะคะ แล้วก็ แป้งมันก็หกสิบกรัมนะ ซีซีอิ๊วโชยุ หนึ่งช้อนชานะ เพราะว่าเราต้องไปจิ้มกับน้ำจิ้มนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชานะคะ ทำ ทำ ทำจืดๆไว้ค่ะ เพราะว่า เรามีน้ำจิ้มอยู่นะคะ อันนี้แค่ ให้ แป้งส่วนนี้เขามีรสชาตินิดนึง นะคะ ใส่น้ำไปหนึ่งถ้วยนะคะ น้ำเปล่าหนึ่งถ้วยนะคะ หนึ่งถ้วยของใครก็กะเอาเองนะคะ อันนี้พี่ตู่ทำกินหลายครั้งแล้วนะ เราก็ปรับไปเรื่อยนะคะ เราชอบแป้งแบบไหนฮะ นี่พี่ตู่ใส่ไปหนึ่งถ้วยของพี่ตู่นะคะ ค่อยๆใส่นะคะ เดี๋ยวเกิดเขาเยอะไป เยอะไปเหลวไปอะไรอย่างเงี้ยนะ มือพี่ตู่ล้างสะอาดแล้วนะ เอ่อ ดูซิว่าถ้วยหนึ่งเราพอดีไหม กับแป้งนะคะ ใส่น้ำอีกนิดนึง บางที แป้งข้นไป ตัวนี้เขาจะ แข็งนะ เรา เราต้องสังเกตนะคะเราทำ กับข้าวหรือว่าทำขนมนี่เอ๊ะ ใส่แบบนี้ไปแล้วแป้งแข็งหรือเปล่าหรือ มันเหลวเกินไปนะ พี่ตู่ก็ดูแบบเท่านี้ให้พอ กวนได้เนาะ กวนแล้วเอาไปนึ่งนะคะ กวนแล้วเอาไปนึ่งนะคะ มาปั้นอีกทีนะคะ ไม่เหมือนแบบแป้งนะคะ เรานวดแป้งแล้วเอาไส้ผักใส่เข้าไปก็จะง่าย แต่อันนี้ไม่ต้อง ไม่ต้องรอมารีดแป้งนะ นึ่งแล้วกินได้เลยนะคะ นี่พี่ตู่จะเอาแค่นี้จากนั้นเราก็ใส่น้ำมันพืชลงไปพี่ตู่ใช้สามช้อนโต๊ะนะ น้ำมันพืชสามช้อนโต๊ะน้ำมันพืชใส่เข้าไปเพื่ออะไรคะ เวลาเราไป เราไปกวนน่ะเขาจะไม่ได้ติดกระทะมากนะคะ
แป้งก็จะได้ลื่นๆนะคะโอเคเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปอ่ากวนในกระทะกันเลยจ้า
โอเคค่ะ ใส่ ลงในกระทะนะคะ เพื่อกวนนะคะใช้กระทะเทฟลอนจะดีที่สุดนะคะ อันดับแรกพี่ตู่ใช้ไฟแรงก่อนนะ ไฟแรงก่อนนะแล้วก็เราก็ลดลง อุ้ยอันนี้ไม่ถนัดเลย เอาอันนี้ดีกว่า แค่นี้เราก็พอแล้วนะคะ พอปั้นได้แล้วนะคะ ทิ้งไว้ให้เย็นนะ แล้วเอามาปั้นเป็นก้อนๆแล้วนำไปนึ่งนะคะ นี่เลย เราได้แล้วนะคะ แช่นี่ระหว่างรอเราก็มาทำน้ำจิ้มกันนะคะ พี่ตู่ก็น้ำส้มสายชู อุ้ย สามช้อนโต๊ะนะ เราทำแค่พอกินนะ โชยุ โชยุญี่ปุ่นนะคะ สามช้อนโต๊ะเหมือนกัน ให้นัวนัวเท่าๆกันเนาะ นี่ค่ะ อ่า ซีอิ๊วดำหวานสองช้อนโต๊ะ มันจะหอมเพราะตัวนี้ค่ะ สองช้อนโต๊ะเนาะ เราก็มาดูว่ามันดำไปไหม พอดีเลยเห็นไหมคะ จากนั้นพี่ตู่ก็จะใส่ น้ำตาล นะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ อันนี้ไม่ต้องเคี่ยวเลยนะคะ เพราะว่า เขาเป็นพวกซอสพวกอะไรต่างๆอยู่แล้วนะ อืม แซ่บ อ่า ออกเปรี้ยวๆหน่อยนะ ให้เปรี้ยวหวานนะ อ่า เมื่อปั้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็นี่เลยนะคะ ปั้นเสร็จแล้วเราก็มาวางนะคะ แต่ วางที่ใบตองนะคะ ทาน้ำมันด้วยนะคะ เดี๋ยวเขาติดกันนะคะ พี่ตู่ไม่มีวันนี้ไม่มีใบตองไม่ได้ไปเก็บนะ เอา เอาไอ ใบข่านะมา มาทำนะ เราจะ ชูบโอเคเลยเห็นไหมคะ เขียวมรกตสวยงามเลย ปิดไฟค่ะ เราก็รอนะคะ ตักลงใส่ นี่เลยนะคะ นี่นะคะเราก็มา ใส่ อย่าลืมนะคะตรงข้างล่างเราต้องรองด้วยน้ำมันด้วยนะคะ เห็นไหมไม่ติดกันเลยเพราะเรา ใช้น้ำมันนะ นี่ค่ะเป็นก้อนไข่ก้อนมันนะ ชอบตรงไหนหรือเปล่าคะผักเขาเยอะมากเราไม่ต้องรู้ เราไม่ต้องลุ้นว่าข้างในผักจะเยอะไส้จะเยอะหรือเปล่านะ เราก็จะมองเห็น เนาะ เรา